สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่น้ำปิงนะครับ หลังบ้านผมเองนะครับ จะ ลองมาลงดู เวลาก็มี ประเดี๋ยวนี้ บ่ายสามครึ่งนะครับ ก็ ลองดูสัก ชั่วโมงนะครับ ว่าจะได้ตัวก็ ครับผมลองมาชมกันเลย นะนะเหยื่อที่ใจนะครับ ลุงจง หัวตาลนินสูตรสามนะครับ มาลองดูเลยนะครับว่า จะได้ตัวก็ในภายหนึ่งชั่วโมง ไปลองกันเลยครับผม ตะกร้อที่ใจเป็นตะกร้อตายนะครับผม หกสองคอครับ ตัวเบสนี่จะเป็น จินุ ศูนย์จุดแปด ครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นกันเลยนะครับผม ลุ้นไปทุกกัน มาแล้วครับ ปลามันตัวแรกนะครับผม มาแล้วครับ ปลาหมานตัวแรก ใส่สวยๆเลยนะครับ เต็มปากครับผม มาแหมแล้วครับผม ปลาหมานตัวที่สองครับผม ปั้นเดียวยังมาตันเซตเลย ใส่งามๆเลยนะครับ สองแต้มแล้ว ปล่อย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มาแล้วครับตัวที่สามครับผม ปั้นเหยื่อแทบไม่ทัน
Oh no!
อุ๊ยเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ แล้ว ตัวที่สี่มาแล้วครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับ ไซส์ใหญ่เลย ครึ่งชั่วโมงไปได้นะครับล่อไปแล้ว เจ็ดตัว
Oh no!
ตัวน้อยมีอยู่สามตัวครับปล่อยไปละ ปลากระมังไซส์สวย ตัวที่ห้า ได้หวยมาแล้วครับ <laughs> ตกปลาได้หวยนะครับ <laughs> สองเก้าห้าสี่ มาแล้วครับ ปลาน้อย จะเปลี่ยนอาหารกันนะครับมันเงียบไป ประมาณสักสิบกว่านาทีละ เดี๋ยวลองเปลี่ยนอาหารดูนะครับ เปลี่ยนอาหารเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกัน กินไปเก้า ปลาน้อยอยู่ สี่ตัวครับปลาใหญ่อยู่สามตัว ปลาใหญ่อยู่ห้าตัวนะครับ
บ้าเปล่าเนี่ย
มาดูว่าวันนี้ จะได้กี่ตัวนะครับ พอวันนี้เราจะได้กี่ตัวเนาะ น้ำปิงครับหมายน้ำปิง หลังการปลาควายนะครับปลาควายใต้เด้อ มีสะพานนะครับ ว่างๆก็มาลงได้เลยครับ มันเงียบไปครับ แน่ ปลาตัวเมื่อกี้ได้นะครับกินแห้งขนาดเลย กินแห้งขนาดครับปลาน้อยเนี่ย กันจน ว่าเป็นปลาใหญ่ พอลุ้นกันต่อนะครับ โอ้โหว่าเขาจะได้แต้มเพิ่มก็ หรือว่าจะได้ เดี๋ยวนี้ก็ใกล้เวลาละ ใกล้เวลาที่จะได้ปีกบ้านแล้วครับ เวลาเห็นประมาณสาวกว่านาที เราลุ้นกันเนาะ เดี๋ยวนี้ป่าน้อยเริ่มขวนแล้วครับ ได้กับป่าน้อย ช่วงหลังๆมานี่นี่ป่าน้อยเข้าดีขนาดเลยกันไหมนะครับ ลุ้นไปด้วยกันเนี่ย ฝากช่อง สดใสฟิชชิ่ง Thailand ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ช่องใหม่ครับผม มาลุ้นกันไหมสุดท้ายนะครับ เพราะว่า วันนี้ เราจะได้กี่ตัว มาเที่ยวนี้พอบอโทรมาแห้งแล้วนะครับ พริกไปเสาะของกินครับมาเที่ยวนี้ว่าจะทอดปลาครับแมลงนี่ ใจก็ยังไม่อยากพลิกเตือครับ ไปไม้เดียวนะครับเนาะ มาลุ้นกันเลย เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วครับผม มากันคู่ครับผม เอาละครับกระมังไซส์ใหญ่ครับ แต้มที่เราก่อนเราจะปิกบ้านนะครับ มีเกาะมานี่ตัว กระมังไซส์ใหญ่นะครับ โอ้โหเต็มปากเลยนะครับนี่ โอ้ได้สองตัวเลยนะครับ ปลาทู
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มาแล้วครับแหบตัวนะครับ ก่อนใกล้จะปิกเนอร์ <laughs> มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ ก็เหลือมุกเนี้ยนะครับ <laughs> เหลือมุกเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันเลย มุดนี้ก็จะปิกแล้วครับ มันเป็นขี้เปอะ ขี้โคลน มันก็เลย ต้องถอดรองเท้าเนาะถอดเกิบ เห็นแล้ว รองเท้า และแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ปิกบ้านแล้วครับ นี่คือผลงานของเรานะครับ ก็ได้อยู่ประมาณ เจ็ดแปดตัวนะครับ ในเวลาชั่วโมงกว่าๆนะครับผม เหยื่อลุงจงได้ผลนะครับผม เดี๋ยวก็มาลุ้นไม้สุดท้ายนะครับ ผบก็โทรมาแล้วบอกไปซ่องกินว่าเย็ดแรงนี่นี่ทอดปลาครับผม อย่างไรฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ตัวนะครับผม ขอบคุณครับ